นี่ทุกคนถึงต้นฝรั่งนะน้องๆก็ยืนมองนะทุกคน เดี๋ยวให้น้องพันนำทีมเอ้ยน้องข้าวโพดนำทีมนะเดี๋ยวว่า
เดี๋ยว ได้
เดี๋ยวเฮีย นี่สองคนก็กำลังมองอย่างนี้นะ
เอาตัวมา ครับ เสียก่อน
เลยที่ดะสอนเลยที่ดะ ผมบอกให้สอนอีกรอบหนึ่งนะ
มา做ควายมา做
ควายนี่แปลว่าโยนนะทุกคน
เฮีย
อ่ะ ลองดูลองดู
1-0
เฮียมา
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยครับ ก็กลับมาพบกับผมช่องจินดา Channel อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้เราได้มากันตั้ง5หนุ่มเลยทุกคน
ใช่ครับ
ก็ <coughs> น้องมอส
ก็สวัสดีครับผมมอสนะครับ
น้องข้าวโพดครับ
สวัสดีครับ
เบอร์ปะเบอร์
น้องพัดครับ นี่ก็ เขามีชื่อเรียกนะแม้เขาเรียกว่า
เยอะ
เยอะภาษากะเหรี่ยงเยอะทุกคนแต่ภาษาไทยเนี่ยแปลว่ากะปินะทุกคนก็จะเรียกน้องว่าน้องกะปินะ
ใช่ครับผม
น้องกะปิครับสวัสดีครับ ครับผมก็วันนี้เรามากันทั้งหมด5คนเนี่ยก็ ผมเนี่ยได้พาน้องเนี่ยมาเที่ยวที่บ้านนะก็มานอน ที่บ้าน1วัน1คืนเลยทุกคน ก็จะพามา ชมบรรยากาศที่บ้านนะรอบเย็นตอนนี้ก็เย็นมากแล้วทุกคนก็ประมาณเวลา5
ใช่ครับ ใช่ครับผม
โมงนะ ก็ เดี๋ยวจะเป็นยังไงก็ฝากพี่ๆเนี่ยเข้ามารับชมด้วยนะครับผมใครที่รับชมคลิปแรกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราทั้ง5คนด้วยนะครับผม
ครับผม ครับผม
ถ้าเราพร้อมเนี่ยเราไปรับชมกันเลยครับ
ครับ
นี่ทุกคนบรรยากาศตอนเย็นนะ
สวยมาก
สวยมากลมเย็นๆนะทุกคน
ลมเย็นมากเลย
พระอาทิตย์กำลังตกดินนะทุกคนนี่ ฝั่งที่ผมอยู่เนี่ยก็อยู่ฝั่งตะวันตกดินนะ เปล่า เปล่า ลุกลุกลุก มานี่แล้ว เปล่า ไปลงไปแล้วทุกคน ก็ถ้าลงไปด้านล่างนั่นก็จะเป็นไร่ของ น้าผมนะที่ป้าเคนะอาศัยอยู่กับน้องข้าวโพดนะวันนี้น้องข้าวโพดก็ผมชวนมานอนที่บ้าน1คืนนะทุกคนนี่ดูบรรยากาศรอบๆ นี่เลย มีน้องกะปิน้องพัดมาด้วยนะน้องพัดเนี่ยอาบน้ำเสร็จแล้วนะแต่ว่าน้องกะปิยังไม่ได้อาบน้ำนะครับผม
ใช่
ก็เดี๋ยวจะพาเดินเล่นก่อนน้องพัดเนี่ยเพิ่งจะอาบน้ำเสร็จเมื่อกี้นี่นะทุกคนทาแป้งขาวๆเลยนะ
ขาวจั๊วหล่อมาก
หล่อมากหล่อไหนทามีดิ นี่ไปวะ
อืม
ไปเราเดินชมบรรยากาศพาพี่ชมบรรยากาศกัน เน พ่อทานเนเวจุมา พ่อทานเนเวจุมาลีไม่เยอะ ลีคนลี ก็มีน้องข้าวโพดนำทีมนะทุกคน นี่ นี่นะบรรยากาศ ต้นมะละกอตรงนี้ก็มันขึ้นเองนะทุกคน นี่ไม่โดนปุ๋ยโดนยาลูกจะใหญ่มากเลย
ใช่นะ
โหลูกใหญ่จริงน้องมด
โอ้โห น้องต้นไม้อุ้ย
ส้มตำนะน้องมดบอกว่าทำส้มตำกินอร่อยนะ เจ้าเปาตามมาแล้วนะเป็น เขาเรียกว่าอะไร ผู้คุมนะนี่ก็เป็นผู้คุมตัวหนึ่งนะทุกคน
ใช่นะ
นี่ เปานี่ถ้าผมไปไหนมาไหนเนี่ยถ้าอยู่ใกล้บ้านนะเขาจะตามไปทุกที่นะ โอ้ท้องฟ้าสวยมาก นี่ทุกคน โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยจะเดินไปถึงใกล้ๆบ้านเดี๋ยวผมจะถ่ายให้พี่ๆดูอีกทีนะครับผม
ครับผม
นี่เลยทุกคนก็เราเดินมาใกล้จะถึงบ้านแล้วเนาะนี่ก็พาน้องเนี่ยเดินออกกำลังกายด้วยนะครับผมน้องพัด นี่ตัวจิ๋วนี่ น้องข้าวโพดแล้วก็น้องกะปินะครับผมโอ้ลมเย็นมากๆเลยน้องกะปิ เนยชอบที่นี่เปล่าเน
ในใจอ่ะ
ยใจเชีย เนยใจเชีย เรียกว่า
ให้ยินมั้ย
เนยใจเชีย เนยใจเชียแปลว่าชอบไหมชอบที่นี่ไหมเขาชอบนะทุกคนก็จะถึงบ้านนะโอ้โหตอนนี้หน้าผมนี่ดำดำมาก ก็โอเคถึงบ้านผมจะถ่ายให้พี่ๆดูอีกทีหนึ่งนะครับผม
โอเคเราใกล้หนึ่ง
นี่ถึงบ้านแล้วทุกคน
ใช่นะ
ดูบรรยากาศรอบๆนะครับผม
วัน
นี่ ก็น้องมัดเดี๋ยวเราพาน้องเนี่ยไปเก็บฝรั่งกันก่อนไหมฝรั่งขี้นกยังพอมีอยู่นะ
ครับผม ใช่นะ
เดี๋ยวชอบเอายังเกิดเชียร์เอายังเกิดเชียร์ เอายังเกิดเชียร์ ยังเกิดไปฝรั่งทุกคนโอเคเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาเขาเก็บฝรั่งขี้นกนะ
ใช่ไหม
อยู่
นี่นะพี่จ๊ะ
<laughs> เนี่ยพี่ตั๊กอยู่นี่นะ
แต่ก็ยังหายไม่ค่อยดีเลยนะ
ใช่แกยังหายไม่ดีนะทุกคน
ใช่นะ
ไป แค่อ่ะ นี่นะเจ้าไมโล นี่อยู่นอกบ้านเลยทุกคน เจ้าไมโลไมโล มี
แค่ว่า
ไมโล มี นี่ มาแล้วมาแล้วทุกคน นี่ ตาฟ้าฉ่ำเลยทุกคน
แค่
ตาฟ้านี่นะ ขั้วโยนนะพ้องมาโยวอยู่อะขั้ว น้องกะปิ นี่ ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปเก็บ ฝรั่งกันก่อนเนาะ
ฝรั่งขี้นกครับผม
อ๋อเดี๋ยวเราค่อยพาพี่ๆเนี่ยมาดูปิงปองนะดูน้องมอสเนี่ยเล่นปิงปองกันนะครับโพดนะ
ครับผม
ก็มาดูฝีมือกันนะครับผม
ครับ
ไป นี่ทุกคนถึงต้นฝรั่งนะน้องๆก็ยืนมองนะทุกคน เดี๋ยวให้น้องพันนำทีมเอ้ยน้องข้าวโพดนำทีมนะเดี๋ยวขั้ว
เดี๋ยว แดก
เดี๋ยวเฮีย นี่สองคนก็กำลังมองอยู่นะ 这两他那个，no
บนนะ
เรียกพาอยู่ nó phốc cứ phaoอยู่ รู้ละ พอพี่
ได้ปะ
อันนั้นเชื่อเด้อ ดูเชื่อ เออน่าเชื่อได้รู้น่าเชื่อได้ มาลูกเขาลูกไม่ลูกเพราะลูก น่าเชื่อได้น้องอยู่นี่ไว้นะ อยู่เดิมซื้อมันอยู่เดิมซื้อ
เอาเฮียมา
เออเรื่องเยอะ นั่นแหละแค่นี้พลาดอะขวด อยู่อ่ะ หลับ
ให้อยู่นะมั้ง
ให้อยู่เด้อ
พี่นะมั้ง
อยู่เนาะ ก็ยังพอกินได้ทุกคน
ฉัน
เดี๋ยว ถามเอาละกันสิเอาเลยเอาเลยเอาละพา
ไปพอพี่
นะเอาเนาะเอาผมบอกเอาเนาะเอากระแบกกันกินนะ นี่พอให้ดูสิน้องข้าวโพดนะ
เอ้
โอ้โห
อ๋อ
แดงๆอะอร่อยมาก นะ ให้เยอะกว่านี่เยอะเนี่ยเอาน่ะอุ้ยเชีย
ไม่ไปเยี่ยมแย่
อุ้ยอะ อร่อยไหม ไหนดูไหนดูดิกัด ได้ลูกแข่งมาด้วยนะเอานี้เปล่า เอา นี่ดูดิ อันนี้ฝั่งนี้ อ๋อยังไม่เสียยังไม่เสียทุกคนเอาเรียกเอาเรียกเอา <laughs> ฟันน้องไม่ค่อยดีนะทุกคน โอเคเดี๋ยวผมน่าจะไปถึงบ้านนะก็จะพาพี่ดูฝีมือน้องอ่ะ น้องมอสน้องข้าวโพดเล่นปิงปองกันนะ
ครับผม
นี่ทุกคน ก็ตอนนี้เราถึงบ้านนะก็จะให้น้องเนี่ยดูน้องมอสกับน้องข้าวโพดเล่นไปก่อนนะ นี่ทุกคนนี่น้องข้าวโพด แล้วก็น้องมอส นี่เดี๋ยวเรามาดูฝีมือกันนะก็เป็นโต๊ะ ปิงปองที่เป็นบ้านๆนะทุกคนก็มีน้องฮันเนี่ยมาถือกล้องให้น้องมอสด้วยนะครับผม
นี่สิ ครับผม เดี๋ยวมาดูน้องมอสกับน้องข้าวโพดเล่นกันนะครับ อืม
หายใส่เลยอย่าดูสิคุย 1-0น้องวัดได้นะเอ้ยน้องข้าวโพดได้นะครับผม
เฮ้ยน้องข้าวโพดเก่งมากเลยนะ
น้องข้าวโพดได้นะ
อืม
เล่นสี่ลูกเกมนะ
ซีโร่เกมครับผม
เท่าไหร่ละ
เสีย
<laughs> 2-1ก็เข้าไปนับให้หน่อยเข้าไปนับลูกให้หน่อย
อืม
3-1
3-1นะ 4-1เกม
เยี่ยมแล้ว
อ่ะ 0-0มาอีกรอบนึงทุกคน เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ เติบ
2-0 3-0 4-0เกม
แต่น้องข้าวโพดก็เก่งอยู่นะ
มาเลยอีกนิดนึง
เข้ามา
1-0
เดี๋ยวจะให้น้องกะปิเนี่ยลองเล่นดูนะทุกคน
2-0 3-0
เยี่ยม
3-0แล้วฮะ
3-1 1-3 4-0เกม
4-0
อืม
ฮะ
เมมา
4-1 4-1
คนนำนี่ก็เริ่มมึน
เริ่มมือนะทุกคนน้องกะปิดีใกล้เนี่ย
เนี่ย
ดีใกล้เนี่ยจะจบข้าวโพดแล้วค่ะเดี๋ยวผมจะให้ไปเล่นกับน้องข้าวโพดก่อนนะ
ไอรีเนาะ
เนื้อสอนชีน้องมอสสอนน้องกะปิชี
ได้ที่
เนื้อโลแล้วครับโลไปเอาแล้วครับ
ก็也可以我们放录呢，然后有窗子啊，好的，嗯，好，点个。
แล้วที่ดะสอนแล้วที่ดะ ผมบอกให้สอนอีกรอบหนึ่งนะ
我们做，好的，快，我们做。
ควายนี่แปลว่าโยนนะทุกคน
เยี่ย
อ่ะ ลองดูลองดู
1-0
เยี่ยมว่ะ
9
<laughs> น้องพัดยิ้มใหญ่เลยทุกคน มาเริ่ม
เล่นไม่เป็นนะ
เขายังเล่นไม่ค่อยเป็นทุกคนเพราะครั้งแรก
2 เท่าเอ้ยเหลือ2 เท่า
<laughs>
3-2
ให้เขาเล่นไปก่อนนะทุกคน
3 เท่า
นี่ดูฝีมือก่อน
4-3 เกม
ให้น้องเขาเล่นไปก่อนนะทุกคน ฮะ
เดี๋ยวแล้วน้องมาบอก 1-0เดี๋ยวแล้วน้องมาบอก 2-0
ก็เป็นโต๊ะปิงปองแบบบ้านๆนะเราเอามาประยุกต์เล่นนะทุกคน
เราก็ไม่ค่อย
ก็ทุกเย็น
อืม
นะเราก็จะมาถ้าเราว่างนะก็จะพาน้องๆเนี่ยมาเล่นปิงปองกันเนาะ ก็มีคนในหมู่บ้านเนี่ยก็มาเล่นด้วยทุกคน
ใช่ครับ
ก็โอเคเดี๋ยวพวกผมเนี่ยก็จะต้องให้น้องๆเนี่ยเล่นไปก่อนนะเล่นเสร็จก็จะพาอาบน้ำแล้วก็พากินข้าวนะพาพักผ่อนนะทุกคน
ครับผม
ก็ใครมารับชมคลิป ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม
4-2 เกม
ครับผมก็ฝากพี่ๆเข้ามาเป็นกำลังใจให้พี่จินดากับน้องมอสเนี่ยนะ
แล้วก็น้องฮันด้วยนะครับผม
ครับผมก็ขอบพระคุณพี่ๆทุกคนมากนะครับผมที่เข้ามาดูพวกผมนะ
ใกล้ไหมซิใกล้ปะ
ก็ตอนนี้เนี่ยเวลาของพวกผมเนี่ยก็ได้หมดแล้วนะเดี๋ยวก็ขอปิดคลิปนะพี่จินดา
ครับผมก็อย่าลืมกดกระดิ่ง
อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนด้วยนะครับผมเวลาพวกผมลงคลิปนะก็จะได้แจ้งเตือนไปยังโทรศัพท์ของพี่ๆนั่นเองนะ
ครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ
ครับผม